ความแห้งแล้ง ความชุ่มชื้น อย่างไหนที่เราชอบกัน เนื้อแห้งไปหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว วันนี้เปรี้ยวปากอยากกินมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ วันนี้แดดดีมีแดดค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บมะม่วงหาวมะนาวโห่ด้วยกันนะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ในเมืองฝรั่งค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าหน้าตาเขาจะเป็นแบบไหน ชื่อภาษาเยอรมันนั่นก็คือ Kornelkirsche ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ บรรยากาศตอนนี้เวลาประมาณเกือบบ่าย 2 โมง รถไฟกำลังออกจากสถานีค่ะ ไปแล้ว ไปแล้วค่ะ ข้างบนรถไฟข้างล่างรถเมล์วารุตาอยู่บนสะพานลอยค่ะ นู่นรถไฟ นี่รถเมล์ไปกันเลย อากาศร้อนๆแบบนี้ คนก็มานั่งทานไอศกรีมกันอยู่หน้าร้านเต็มไปหมดเลยค่ะ ร้านเมืองนอกนะคะเขาจะมีร้านก็จะมีเก้าอี้ มาวางไว้แบบนี้ค่ะ ให้ผู้คนมานั่งดื่มกาแฟมานั่งดื่มชาแล้วก็มานั่งคุยกันค่ะ แบบนี้เลย เห็นดอกไม้แล้วสดใสมากๆเลยค่ะ สวยจัง นี่เขาก็จะประดับดอกไม้แบบนี้ไว้ทุกซอกทุกมุมค่ะ ก็มียังบางคนที่ยังใส่แมสอยู่นะคะ เสื้อผ้าตอนนี้ก็มีลดค่ะ ใครสนใจก็ซื้อได้นะคะ เปอร์เซ็นต์ลดค่ะ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ ช่วงระหว่างแบบนี้ก็ผู้คนนะคะเขาก็จะยังไม่ค่อยออกมาเยอะสักเท่าไหร่ ตอนเย็นๆจะออกมาเยอะกันมากกว่า ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะนั่งจิบกาแฟหรือดื่มน้ำชากาแฟกินขนมเค้กกันที่ร้านค่ะ แต่เดินแบบนี้ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่ แวะดอกไม้สวยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ร้อนๆแบบนี้ได้กินมะม่วงหาวมะนาวโห่สุดยอดมากๆเลยค่ะ ไปหาผลไม้ที่มีวิตามินซีกินกันค่ะ ไฟแดงค่ะ ไฟเขียวค่ะ เวลาไฟเขียววรุตาก็จะเดินรีบเร่งมากเลยค่ะ เพราะ กลัวว่าจะติดไฟแดงค่ะ นี่ก็ติดไฟแดงแล้วค่ะ ปีนี้แห้งแล้งมากๆเลยค่ะ หญ้าจากที่เคยเขียว ก็กลายมาเป็นแห้งกรอบแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเขา ตอนนี้เป็นสีแดงแล้วหรือยัง ถ้าตอนเป็นสีเขียวนะคะ รสชาติของเขาจะ ไม่ค่อยอร่อย รอเป็นสีแดงรสชาติเขาจะคล้ายกับโยฮันนิสแบร์น ภาษาไทยวรุตาไม่ทราบว่า จะแปลว่าโยฮันนิสแบร์นเป็น ภาษาไทยเป็นอะไรนะคะ นู้นค่ะต้นอยู่ข้างหน้า โอ้โห น่าเศร้าใจมากเลยค่ะ เขาโดนแดดแล้วใบเหี่ยวดูลูกเขาเหี่ยวหมดเลยค่ะ อุ้ย อุ้ยดูนี่นะคะ โอ้ ไม่ทันแก่ด้วยค่ะ เหี่ยวเลยแบบนี้ยังไม่ทันสุกดีนะคะดูอุ้ยเป็นหมดเลยค่ะ อุ้ยน่าเศร้าใจมากๆเลยค่ะนี่ดู อุ้ยวรุตาก็เก็บกินไม่ได้แล้วล่ะสิงานนี้ อุ้ยเศร้ามากเลยค่ะดู เป็นเพราะว่าอากาศร้อนมากจนเขาดูข้างบนนะคะปกติลูกเขาจะเต่งตึงมากเลยค่ะ อุ้ย นี่ค่ะดูต้นของเขานะคะเป็นไม้ พุ่มค่ะขนาดปานกลางไม่ ใหญ่มากโอ้ยเศร้ามากๆเลยค่ะดูนี่ค่ะ เพื่อนๆถ้า จะคิดจะมองหาแล้วนำมารับประทานเดี๋ยววรุตาแนะนำใบให้ดูก่อนนะคะ ใบของเขาจะเป็นแฉกแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูลูกกันแบบ ชัดๆกันนะคะ ลูกของเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ โอ้ยดูใบนะคะ กรอบแบบ ปกติทุกปีวรุตาจะมาเก็บกินแต่ปีนี้ดูสิคะเนี่ย ความร้อนแรงของ ความแห้งแล้งเพราะว่าเมืองที่วรุตาอยู่ นานแล้วค่ะไม่มีฝนเลยน้ำในแม่น้ำก็แห้งขอดลงไปทุกวันค่ะ ดูใบเขาโอ้โหแห้งเหี่ยวหมดเลย ดูนี่นะคะ แห้งเหี่ยวทั้งใบทั้งลูกเลยค่ะ เศร้าสุดๆเลย เดี๋ยวจะเก็บลองชิมดูนะคะว่า เขาเหี่ยวขนาดนี้แล้วจะมีรสชาติแบบไหน เดี๋ยวมาเก็บกันเลยค่ะ อย่างเหี่ยวเลยค่ะ โอ้โหดูใบนะคะ แห้งกรอบ นี่ค่ะลูกของเขา เดี๋ยวรุตาลองชิมดูนะคะ ดูเม็ด เนื้อเขาแห้งมากเลยค่ะ ปกติเวลากัดไปนะคะ จะชุ่มน้ำมากเลยค่ะ เดี๋ยวปีนี้ แห้งไปหมดเลยค่ะ แต่ความเปรี้ยว ความหวาน เขายังอยู่ค่ะ แต่ขาดความชุ่มชื้นไปหน่อยเลยค่ะ เวลาเรารับประทานไปแล้ว มันก็เลยรู้สึกเหมือนกับแห้งๆไปนิดนึงค่ะ โอ้โหดูช่อนี้ ไม่ทันได้สุก เหี่ยวไปซะก่อนค่ะ ขาดน้ำ โอ้โหเดี๋ยวรุตาเก็บช่อนี้ ดูนี่ ยังไม่ทันแดงเลยค่ะ ไอ้นี่แดง ก็เหี่ยวไปหมดเลยค่ะ โอ้ยน่าสงสารมากๆเลยค่ะ ดูเม็ดของเขาค่ะ แต่ก็ ยังอร่อยค่ะ อร่อย ใครที่ยังไม่เคยรับประทานลองดูนะคะ บางคนก็เอาไปทำแยม แต่สำหรับวรุตาก็จะทานแบบสดๆแบบนี้แล้วค่ะ ก็ยังอร่อยอยู่เหมือนเดิมนะคะ เนื้อแห้งไปหน่อยค่ะ เสียดายจัง วรุตานึกถึงเพลงชีวิตสัมพันธ์เลยค่ะ ความแห้งแล้ง ความชุ่มชื้น อย่างไหน ที่เราชอบกัน ความแห้งแล้งวรุตาคิดว่าคงจะไม่มีใครก็ชอบกันนะคะ เพราะน้ำ ทุกคนต้องมี ต้องใช้ เพื่อกิน เพื่ออยู่ ฉะนั้นเวลาที่เรามีเขาอยู่นะคะ วรุตาอยากจะฝากนิดนึง ทุกครั้งที่เราเปิดน้ำ อย่าเปิดแรงนะคะ เพราะว่าหนึ่ง เราเปิดแรง เงินเราก็ต้องจ่ายเยอะ แล้วเราก็ใช้น้ำเยอะด้วยค่ะ แล้วปริมาณน้ำในโลกของเราตอนนี้มันน้อยลงแล้วค่ะ น้ำจืดนะคะ ไม่ใช่น้ำเค็ม แล้วเราจะเหลือน้ำไว้ให้ลูกหลานของเราได้ดื่มได้กินกันนานสักแค่ไหน ก็อยากฝากตรงนี้ไว้ด้วยค่ะ ธรรมชาติเขาอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีเรานะคะ แต่เราอยู่ไม่ได้ถ้าขาดธรรมชาติอย่างน้อย เราต้องช่วยกันค่ะ เพื่อตัวเราเอง เพื่อลูก เพื่อหลาน แล้วให้กับทุกๆคนที่อยู่บนโลกนี้ด้วยค่ะ วันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝาก CornelKirsche ไว้ด้วยนะคะ ผลไม้ที่ทุกคนต้องรับประทานมะม่วงหาวมะนาวโห่ฝรั่งค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย